เขาคู่กับกำกับมาล่างแสดงก็ปล่อยกินหญ้าออกกำลังกายเนี่ย
สวัสดีคือเก่าค่ะ มื้อนี้เนาะมาเบิ่งแปลงหญ้าของเฮา ของแม่เพชรของเรา นี่
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไว้แต่เว้นแต่เวียงแต่เช้าแล้ว
ปลูกเสร็จเรียบร้อย แต่บ่ทีค่ะ เอาไปดูแม่เพชรของเรา มื้อนี้พามาหยังเนาะแม่เพชรมื้อนี้ นี่แหละค่ะ แปลงหญ้าของแม่เพชร ตัวนี้ปลูก เพิ่งปลูกได้ 2-3 วันค่ะ ตัวนี้ยังไม่ทันได้เกิด ตัวนี้เกิดแล้ว ฝนก็หายไปเหมือนเดิม ตัวนี้ปลูกฝนพอดี แต่ยังบ่ทันเกิดค่ะ ตัวนี้เกิดแล้ว ตัวนี้ปลูกก่อน นี่ค่ะ พามาชมสวนหญ้าของแม่เพชรเนาะ มาปลูกหญ้าไว้ให้แม่เพชรกับลูกสาวน้องอรไทยกัน ไปเบิ่งว่าอีหยังอยู่ในกอไผ่มื้อนี้ มีอยู่เชือกเดียว นี่ค่ะ เห็นแต่ดาก หัวหาย เห็นแต่ตูด หัวดุดอุ้ม กินกอไผ่ พามาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ แม่ของเฮา เนี่ยไว้ในกอไผ่มื้อนี้ อะไรอยู่ในกอไผ่ ว่าอย่างนั้น ชอช้าง แม่เพชรของเรานี่แหละ อยู่ในกอไผ่ เป็นบรรยากาศให้คุณแม่เนาะ ซุมื้อซุมื้อก็ไปแต่ป่าค่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปป่า ก็เป็นบรรยากาศให้มาอยู่ในกอไผ่ค่ะ มื้อนี้ ให้คุณแม่อยู่ในกอไผ่ หุ่นเห็นเพื่อนซี้ไปหากันแล้ว ไอตัวนี้ขาประจำเลยค่ะ จะไปนำกัน หุ่น หุ่น ไปแล้ว ห่างกันบ่ได้ค่ะ ไปไหนก็ไปด้วยกัน เห็นเจ้านิ่มไปหาออกมาแล้ว แม่เพชรของเรา เจ้านิ่มมากเข้าป่าคือเก่า เจ้านี่ก็ชอบไปหาตาช้าง ก็คุกคีกันจั่งซี้แหละค่ะ ไปนำกัน ไปไหนไปด้วยกัน เจ้านิ่มกับแม่เพชรนี่ค่ะ เป็นบรรยากาศให้คุณแม่ของเฮาเนาะ ไปกินใบไผ่ใบหยัง เปลี่ยนอาหงอาหาร ไปป่าไปหากอไผ่แหน่ ไปหากินยงกินหญ้าในริมทอกริมทาง เปลี่ยนบรรยากาศย่างออกกำลังกาย อย่าซีเรียสเนาะ ช้าง ถ้าผูกกับที่กับบางเชือกก็ซีเรียส บางเชือกก็บ่ซีเรียสเนาะ บางเชือกนี่ซีเรียส อยู่แต่กับที่ หงุดหงิด เหมือนแม่เพชรของเฮานี่แหละค่ะ ถ้ากินน้อยก็หงุดหงิด ต้องกินแบบเยอะๆ กินแบบหลายๆ ค่อยสิอยู่ได้ กินแบบพุงพุ่งออกเลยแหละ พุงโย่เลย มันจะอยู่ได้ ค่ะ ช่องพังเพชรมณีค่ะ วันนี้ก็พาคุณแม่มาเปลี่ยนบรรยากาศยามมื้อเช้า ก็เป็นไม่เช้าเท่าไหร่ค่ะ ประมาณ 3 ถึง 4 โมงเช้า นี่ก็เป็นแปลงหญ้าที่ตัดแล้วค่ะ ของคุณแม่เพชรของเราเนี่ย ตัดแล้วยังบ่ทันเกิดค่ะ ยังบ่ทันได้ปลูก ฝนก็หายอีกแล้วค่ะ บ่ฮู้จักสิเป็นจั่งใดค่ะหญ้า ถ้าฝนตกกะไคแน่ ถ้าฝนบ่ตกกะ โอ้ มีหน่อไม้บ่อีหล่า มีอะไรอยู่ในกอไผ่ไหม กินใบไผ่ อร่อยอร่อยมาก แซ่บแซ่บค่ะ ค่ะ เป็นพุ่มไผ่ บ่มีหนามค่ะ <coughs> เป็นไผ่หวาน เป็นไผ่หวาน หนามบ่มี ถ้าหนามมีแม่เพชร มือจะขาดหมดเลยแหละ ถ้ามีหนาม ตัวนี้ไม่มีหนาม กินง่าย ใบก็เยอะ แต่จะบ่มีหน่อดอกค่ะ เพราะว่า ชาวหมู่บ้านเนาะ ชาวคนในบ้านของเราก็มาสับไปกินไปหยังไงค่ะ มันก็เลยปรุงบ่ทันคนค่ะ คนเยอะค่ะ เดี๋ยวนี้ป่ากะหลุดหลาย หลุดหายไปเรื่อยๆ ทำลายกันเนาะ ก็เลยหากินยากอยู่ค่ะ เห็นเจ้านิ่วละตีมือใส่ปุกๆ ทักทาย ใบไผ่ก็พอได้กินอยู่ค่ะ จะหาหน่อไม้ หาหน่อ ค่ะ ช่องพังเพชรมณีค่ะเนาะ วันนี้มาเบิ่งคุณแม่ ดุดอุ่ม อิหยังอยู่ในอุ่มว่าซั่นวะ ช้างแม่เพชรอะไรอยู่ในกอไผ่ แม่เพชรของเฮานี่แหละค่ะ อยู่ในกอไผ่ เพราะว่าใบไผ่มันจะนิ่ม ไม่แข็ง เป็นใบเนาะ หากกินลำอ่อนก็มีค่ะ กินลำอ่อนๆ กินลำต้นที่ยังบ่ทันได้แข็ง ลำอ่อนๆ ก็ดึงมากินจั่งซี้ค่ะ นี่ค่ะ ดึงมากิน มันก็หวานเนาะ ใบไผ่ บ่มีหนามค่ะ กินง่ายค่ะ ถ้ามีหนามโอ้แย่ มือ งวงนี่ค่ะ มือขาดหมด งวงขาดหมด ก็ใส่ภาษาอีสานเนาะ ไทยเขาเรียกงวง ภาษาอีสานของเราเขาเอิ้นว่ามือค่ะ นี่ค่ะ ถ้ามีอาหารกิน <coughs> จะบ่ซีเรียส จะบ่โยกค่ะ บ่ซีเรียสเนาะ ซีเรียส ซีเรียส ไม่โยก จะแบบธรรมชาติ ถ้าได้โยก โยกทั้งตัวเหมือนเมื่อเช้า โยกแบบนี้ค่ะ กินแบบไม่หยุดไม่หย่อนถึงจะอยู่ได้แม่เพชร ถ้ากินเหมือนพวกเพื่อนๆ เขา อยู่ไม่ได้ เพราะว่าแม่เพชรคนกินเยอะเนาะ กินเยอะที่สุด ถ้ากินน้อยๆ ก็ยืนโยกอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ค่ะ ทรัพย์ของเฮาก็ยังน้อยเนาะ ก็ฝากติดตามพ่อแม่พี่น้องชาวเน็ตกันทุกผู้ทุกคนเนาะ กะบ่มีหยังเบิ่งดอก ก็มีแต่แม่เพชรเชือกเดียวนี่แหละค่ะ กะเบิ่งไปติไปเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแต่ช้างนี่แหละค่ะ ชีวิตคนเลี้ยงช้างเนาะ ก็อยู่แต่กับช้าง แต่ละมื้อก็ถ่ายคลิปแต่กับช้าง ค่ะ ก็ฝากติดตามเลยเด้อค่ะเนาะ แม่เพชรของเฮามื้อนี้ได้มากินใบไผ่ กินต้นไผ่ เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จบไว้กับแม่เพชรของเฮานี่แหละค่ะ คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ